นะครับเจ้าหน้าที่นำตัวนายชัยพลวิภาลงมาจากสถานีตำรวจภูธร มุกดาหารนะครับ นี่นะครับกำลังเดินทางออกไปที่สภ.กกตูมนะครับ ได้นำขึ้นรถตู้ของสภ.จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่นะครับ เราดูอยู่ห่างๆก็ได้นะครับเพราะว่าช่องสื่อใหญ่เขาบังหมดนะครับ ยังไม่ทันเห็น ป้าแตนนะครับเห็นแต่นายชัยพลวิภาขึ้น รถคนเดียวนะครับเจ้าหน้าที่นำขึ้นรถคนเดียวครับเพื่อจะ นำไปที่สภ.กกตูมรู้จะเอาไปฝากขังหรือทำอะไร ต่อก็ยังไม่รู้นะครับต้องดูอีกทีนะครับต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ นะครับเดินทางออกไปแล้ว นี่นะครับได้ทำการเดินทางออกไปแล้วนะครับ แล้วเราจะตามไปที่สภ.กกตูมอีกรอบนะครับ นำตัวออกไปอย่างเร็วเลยนะครับทำการสอบสวนเสร็จแล้วไม่รู้จะประกันตัวได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้นะครับแต่เราต้องไปรอดูกันอีกทีนึงนะครับ สื่อเยอะมากนะครับประชาชนมาเยอะมากครับเพื่อ มามุงดูนายชัยพลวิภานะครับ นี่ก็เป็นเวลา 18:40 น.แล้วนะครับ จะ1 ทุ่มเลยนะครับเริ่มจะมืดเลยนะครับ ไปถึงสภ.กกตูมน่าจะเป็นเวลา2 ทุ่มหรือเปล่านะครับ นี่เป็นบริเวณ สำนักงานตำรวจจังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปที่สภ.กกตูมอีกหนึ่งรอบครับไปดูการว่าเขาจะฝากขังหรือเขาจะทำไงนะครับเพราะมันตรงกับวันหยุดด้วยนะครับน่าจะเป็นการฝากขังไว้ก่อนนะครับ ไปสภ.ต่อบ่ ฮะ บุ้มน้อยมาถึงแล้วบ่ คือยังไม่เห็น เขาวิ่งรถใกล้กว่าเขามึงขึ้นมาถึงช้าแต่เนี่ย40 กิโลครับเขาเป็นร้อย เคยส่งให้เจ้าเนี่ย นี่นะครับรถนักข่าวก็ทยอยตามออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปอีกไปด้วยนะครับเราจะตามไปด้วย ฮะ นี่นะครับเพิ่งลงมาจากชั้น 5นะครับนำตัวไปที่สภ.กกตูมครับ ฮะ จักบ่เห็นเลย โอเคนะครับฝากกดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ